สวัสดีครับ วันนี้ก็ ขี่รถผ่านมาพอดีครับ เห็น เอ่อ อันนี้เป็น เมนนะครับ เมรุครับ เมรุมาตร พังมาเมื่อกี้นี่ครับ เมื่อกี้ขี่รถผ่านไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็พังแล้วครับ เอ่อ ทีแรกก็เห็นช่างดึงนะครับ เอ่อใช้เชือกดึงที่ปล่อง อ่าปล่องปล่องไฟนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้นี่ แต่ตอนนี้ก็เหลือครับ พังลงมาหมดแล้วครับ เขาใช้อิฐแดงก่อขึ้นเป็นปล่องปล่องไฟขึ้นนะครับ ก็น่าจะเกิดจากยอดนะครับ เอ่อเหมือนว่า ยอดก็คือจุดอ่อนที่สุดครับ ถ้าดึงยอดยังไงก็ฐานก็ยังไงก็ต้องล้มแน่นอนครับ เพราะว่าเพิ่งก่อสร้าง ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เลยครับ เมน
ฟัง
ระบบคานเลยพังมาหมดนะครับ นี่
นี่แหละที่ทุกคนต้องมาถึง คือเมรุนี่แหละลูก
ผมว่าเป็นอะไรที่จำเป็นกว่านะครับ
วัดฟังนั้น
เพราะว่าอย่างอุโบสถนี่ เอาเข้าจริงๆหมดตั้งหลายล้านนะครับ อุโบสถนี่ เอ่อไม่มีความสำคัญเท่าเมนนะครับ เมนนี่ แล้วก็ศาลาพักศพครับ เป็นสิ่งสุดท้ายนะครับ ที่คนจะต้องไป แล้วก็ความมาตรฐานนะครับ มันต้องอยู่ที่จุดนี้นะครับ
ผู้รับเหมาเจ๋ง
ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ที่แรกก็เห็นนี่ครับ พวกเอ่อทีมช่างนี่ครับเขาใช้สลิงดึงนะครับ ดึงยอด คนก็ขึ้นขยมขยมแล้วก็ นะไปหมดเลยครับนี่ ไม่รู้ว่าเขาดึงทำไม เพราะว่าทีแรกเป็นนั่งร้านขึ้นไปที่ยอดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นครับพังลงมาหมด
เอาใจช่วยผู้รับเหมาค่ะ
สาเหตุก็ไม่รู้ว่าจะเกิดจากอะไรแน่นะครับ ที่แน่ๆของวันนี้มัน มันไม่ได้กุ้งแบบครับงานหลวงครับ มันไม่ใช่งานหลวงครับ ตัวนี้เป็นงานวัดครับเอ่อ จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับ ช่วยกัน ทำบุญครับ เพราะว่า น่าจะปีที่แล้วครับ ที่ ทีมงานรถดำก็เอาหินเอาทรายมาบริจาคดินที่นี่ครับ ร่วมสร้างวัดละหอกตะแบกนี่ครับนี่ที่บ้านกรวดนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ แต่ของวันนี้มันต้องรีบสร้างรีบก่อรีบแก้ไขนะครับ ไม่รู้มันเกิดจากอะไรแน่
ใจช่วยกันครับ
นี่ แต่ก็น่าจะหมด ไปหลายแสนนะครับ ถ้าเกิดทำขึ้นใหม่ ผมว่า ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับ ดูตามแบบแล้วอ่ะ ที่จริงมันน่าจะ อาจจะต้องทุบทำใหม่หรือเปล่าครับ หรือว่าต่อฐานบนขึ้นใหม่ครับ เพราะว่าเสามันบิดหมดแล้วครับ อันนี้ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้นะครับนี่
พังหมดเลยหลวงตาเอ้ย
ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรครับอ่ะก็ช่วยๆกันครับ เอาใจช่วยครับ ทำบุญครับ